สวัสดี เอฟ ซี บ่สุขุสุขคนเนาะบัดนี้ก็มาพบกับสอง Daenสาวเมืองชนที่เก่า บัดนี้ สาวแดนกับแม่สิไปขุดจิหล่อเนาะ ไปขุดจิหล่ออยู่เกษตรมาเนาะบัดนี้เราสิไปสามคนเนาะสิไปฮะ มีสาวแดนแล้วก็แม่ แล้วก็ยาคอดเนาะ ภาษาเฮาภาษาเฮาก็ไปกันเลยเนาะ เฮาสิไปสู่ยาคอดเฮียยาคอดจังคือ ทางครัวทางครัวพุ่นเนาะภาษากลับไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาหอเลยแสดงบริท้ายตอน ทางเออแสดงบริท้ายทางมาให้เบิ่งเพราะว่าทางมันยากอะไรเนาะ แต่อีกว่าเฮาแสดงคิดว่าสิมาสามคนเนาะแต่ว่าสี่คน มาฮะมีแสดงแล้วก็แม่ แล้วก็ยาคอดแล้วก็ยาจอย
พวกฟอร์มเนี่ย
กกปลอม ไปสิไปเฮ็ดปลอมเนาะแล้วก็ เฮ็ดปลอมใส่ตา
แสดงถือซองของ จักสิได้ของใหญ่จักสิได้ของหน่อยเนาะ <laughs> ล้นญาตินะแม่แลนนะแม่ มะม่วงไข่ มกมะม่วงไข่เพิ่นเนาะ ก็ขอกิน ยังมันหล่นหรือบ่แหละ ผู้ไพ่ทงอันไปต่างประเทศก็มีเนาะ หาสิลงเซ่ <laughs> ลายอยู่บ่ แลนบ่ได้ คัดคา ใช่ ลูกมะม่วงไข่เพิ่น นี่
สวยงามมาก
มะม่วงไข่มันฮักแล้วนะ นี่เพิ่นเอาให้ ใส่ธง มือบ่วางเนาะ นี่สวนหมกพริกเพิ่น เพิ่นบริโหดน้ำแล้วก็ มันหยุบ ตอนนี้ก็ยังเก็บมะม่วงไข่เนาะเอาลงไปกินกับข้าวอยู่ เซ่ อย่าหยาดกันเด้อ
เนาะทางลงไปขุดจ้ะ สิเป็นแป้นประมาณนี้แหละ
ทางลงกับที่เป็นแฟนบ่
ทางลง หลังจากเก็บมากันนะเออมะม่วงแล้วเขาก็ลงมาขุด ว่าเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่
เส้นยาคอดเลย
เดี๋ยวอยู่ทางล่าง โอ้มีผักกุ่มเนาะเรื่องมันแก่นะ
ถ้าคุณแก่เนี่ยนะ ออกว่ามันแก่แล้วเนาะแต่มันอ่อนตลอด
นี่ กูจะไปต่างประเทศ <laughs>
ต่างประเทศก็คือ ลงเฟ่
ธงก็จะประมาณนะ
กูจมน้ำร้านไผ่ อันร้านไผ่แก้วนะคะ เรียบไปเบิ่งเลยเนาะคากองเราค่ะจักเป็นเอาเลย ไล่มืออะไรได้พวกสอบไล่มืออะไรได้
ปลอดภัยที่สุดคือกัน เอากินแจ่วเป็นได้บ่
เขาครับ
อ๋อ ข้าวเนี่ยก็สิประมาณนี้เนาะสองคนกับลูกสาว
บ่จอยกันมันหูไปสิ
สิรอ
นี่ก็นั่งอันนี้ก็
อันนี้คือนางเนาะคือภาพยนตร์
นั่งนั่งก็ยากยากนั่งป้อมคือสิเมนขางัวป้อม
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โทรศัพท์
กินข้าวเช้ากินข้าวก็มะม่วงไข่แม่น้องดีมเท้าแล้วก็เนาะกินข้าวก็มะม่วง
เขาก็ต้องก่อน
กินข้าวป่า ข้าวป่ากิมื้อนี้ลงทงแล้วมื้อนี้เนาะกินข้าวทง คือบ่มีลมมื้อนี้ สงสัย <laughs> สิได้ย่างคนละทางอยู่เบิ่งและตอนขึ้นมานี่ ป้าอะนะ เขาลุงโป้ง ไปใส่หม้อบ่เจ๊สิ ไปกับเอาหนึ่ง กินข้าวเนาะ ก็เจ็บเด้อ นี่กำลังเห็นหัวจี้หลอ
เอาแม่มัน
พูดอเมมาน มันนี้เป็นมือกล่องให้ลูกสาวเนาะ แม่บไดคูด อื้อคือหูหน่อยเลย ควายบางใหญ่หนึ่งหูหน่อย เพื่อสิได้ตัวหนึ่งฮะใส่เวลา หนึ่งนาที
เสียอยู่บ่แบบนั้น ถึงบ่ ตอนนี้ไทยเอางอนเนาะอีไทยเอาหนาอีใส่กินครัวอยู่
หากดแล้วพ่อ เออตัวใหญ่เลย
มามามา
หาก็ได้แม่มานเนาะ
เดี๋ยวไปหาคอยจิราตา
เจนสิสุดดามเทียม
แมน จนเมื่อยหย่อนมาละ ไปทีละต้นหนึ่ง
บ่ได้จำได้เลย คือแล้วนี่อีกคุยเรื่องเทียมยาวนี่ได้แล้ว
อืม พี่เนาะ มาคุยวันนี้บ่ต้องยันลืนดอกคือเอ้ยเต็มมาให้ยันลืนอยู่ <laughs> เต็มมา
ว่าย มันสิบอกเราโจกมาโจกที่รอนี่สิแน่แม่น้องดีมได้ ปีกซับหัวผอม
มานมานติ
มานมานมานเสียขี่ถ้าบ่เสียขี่มันสิเน่าเนาะ สิได้ของ
เพื่อเมื่อเนาะ
เพื่อเมื่อ
เอาเด้แล้วก็ได้ ขุดอยู่เสเนาะ
อุจิเจ
เสกันนำจากบกนี่ความไปได้บ่แม่นมันเลิกไปจากนั้น
โอ้
บริบัวติ
หัวแล้วหัวปตีน
นี่ไงก็เป็นคนที่เราได้มีแน่นอนนี่ก็แม่นแต่บ่ว่าสิได้หรือบ่ หาฮู้บ่ว่ามาลุ้นกันว่าสิเห็นฮู้หรือบ่ เห็นเห็น เอาผู้บอกว่ามันก็ ไหนๆมีได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวเทิงเลย
มาสิใส่เออ่
นี ไหนตัวหนึ่ง
เอา มันจะบ่เหยียบก่อน
ไปที่ข้าวกล่องมันมันหยางมันนี่ คุณจะเสียไงก็คุณจะในบ้านในในกลางหน้าเนาะ อาคุณไทยกลางหน้าซอแดนฮะ มันจะขุดหยาดินมันแข็งกระโตกกับสิบ่ไง แล้ว กระตกหรือนี่ป้าพอดีขาหัก มีกระดำคุ้ยนะจ๊ะ ผู้แม่แสดงอยู่พวกนี้ เพื่อจะได้คุ้ยหนึ่งเนาะ ไว้เพื่อจะได้ต้นหนึ่งแล้วก็เพื่อเสี้ยนคุ้ยหนึ่ง จิหลอมันก็เริ่มอึดแล้วเนาะ ตกมันนะมันว่าป้อเจ็บขาเลย ตกเลยขี้ดินนะนะ อันนี้ก็เป็นเศษนะนี่ อะ เสียมซับตีนเลย
น้ำ เพราะว่าซ้ายตัวนี้นี่มีได้กว่าจะหล่อไฟมารุ่นมาเด้
เสียมขาวดิแม่ ทูปลาตีนหนึ่งเหลือจนออก อืม
เขาแล้วเสียมจี้อ่ะ
เลือดออกเลย
คนนี่ค่ะมันแดดแดดแดดแดง
แดดเลย
มันบ่มี
อะไร
คน คนบ่มีเนาะดินก็แข็ง จิรอก็เลิกอีกโอ้ยพี่น้องเอฟซีบ่อยู่ดูบ่เนาะ มาพูดจิรอ
เห็นเขาลงขาวนะเนาะ หันหัวเขากิน เขาว่าหมดดีกลางออกมาหยาบๆแดนเอ้ย
จิรอปีกเนาะ ช่วงนี้จิรอปีก จิรอบ่ปีกบ่มีเนาะ เพราะว่ามันแก่มันแล้วมันเทิงเลย
ได้บรรยากาศ
แต่จะจะถึงได้
ขนาดของแม่น้องดีมึงดู
จะทำไปเตือนของมาแล้ว
โอ้ย ของก็ยังพอแห้ง
คุยแบบใหม่เนาะเมียเลย เด็กแค่แค่ เดี๋ยวอยากออก เฮ้ย มา ปงปีกได้
เอาเมื่อเห็ดเมนูยัง <laughs> จิรอนี่แต่
ของปนแล้วเขาเขาครัวกินไปสิบหกแล้ว
เมื่อปนกินกับหมักสไลด์เนาะ แสดงก็ออกกำลังกายเนาะ มาคุดจิหลอ <laughs> ออกกำลังกาย
ตัวนี้ได้เลยนะ
ตอนมาอย่างเป็นแถวเนาะ บัดตอนนี้แยก เป็นคนละทาง นี่ <laughs> จิหลอใหญ่พวก
ใจมันก็คือ
เออ เป็นนักคนเนาะฟังเสียงก็พอ ไปกลัวจะสิได้บ่ ข้าเจียดเอาเออพอได้อยู่
เอาจะไปเก็บเบิดเหรอ
ที่เราปีคือดอก จะได้เสียไปแล้ว
โอ้ยคือเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
โอ้มันออกหมดเลย
โอ้มันออก
ตัวนั้น ที่เราปี
ต่อไป
จวด เห็นบ่หูนะ
พูดไปแล้ว
หนักมันเด้อ
หนังอ่ะ
มันบ่ได้ขี้รอเลยนะนะพูดไปสิได้
โอ้ยไม่แทงดังเจ็บเด้ อืมจิรอคันเอาหมูมันเนาะ ปีกไว้เด้
ตัวนี้น้อยดิ
อื
ที่รอได้ด่า
ม
วิ่งหูได้ ไม่มีไม่มี มันอยู่เขาเอาเบิดอะไรแถวนี่มันที่มีนะ
ยายจอยคือสิได้บ่ได้ปากบ่ได้ติ่ง
ได้มักสไลด์
<laughs>
แกมักสไลด์เนี่ยจอยเขาเห็นเขาเห็นแล้วก็มังน้ำพร้อม นะคะ
น้ำแก่
คุณต้องให้เรา
ใช้หู
บ่ดินอ่อนๆเพิ่นบ่เห็น
ก็ต้องอยู่ในแดด
คงทงกันเด้อพี่น้อง <laughs> มันสิได้เลย โอ้ยเจ้าได้น้อยเนี่ย ตัวนั่นเล็กเล็กเล็ก
เขียนเสด็จก่อนฮะ
ซับ
บงคือ
ตัวอะไร
ในกิ้งกือ จากนี้นี่เอาไง แกะดูต่อ แมนโตยังบ่ไข่น่ะโตดึงดึงค่ะขอลินหน่อยสิ
ไปหาหน่อไม้ เจ้าเจ้า รอคุดจิรอพร้อมแล้วก็หาหน่อไม้พร้อม ปงปีกบ่ ไม่ได้อีก เออจิรอเอาอันนะเอาหมักใหม่เขาหู้เนี่ยจอยเอ้ย หูเป็นหน่วยหู กินล่างใส่ น่าจิรอคัน อืม ดินใส่เนาะมันเลิก นี่ พ่อ ผู้เนาะ คอยไปไปเห็น จักสิแม่นจิรอหรือบ่ถ้ามาเบิ่งนำกัน ขึ้นหูแป้วติ เบิ่งเด้อขี้เข็บว่าจะ สุดแล้วบ่ได้เนาะ
เก็บมาสไลด์เนาะเอาสไลด์กับบริปลูกแล้วมันเกิดเองมันเกิด แบบว่าในมันเหี่ยแล้วก็ น้ำมาถั่วแล้วก็ เวลาบกมันก็เกิดนี่ หน่วยใหญ่ๆ
งามมันเลยเนาะ
ใหญ่ๆค่อยกินได้ไหมมันวะ
หมากสุกมัน เอาเมื่อนะมาเห็ดแนวเมื่อวานอยู่เฮือนเฮา
ซึมเห็ดแนว
นี่ก็สิได้นี่
เบิกแต่เครือมันทักว่าบักใหญ่ๆเนี่ย
อย่างงามงามอ้วกขนาด
มันจะเห็ดแนวมัน มาบักใหญ่นี่
อืม
สไลด์อยู่ในบ้านไม่ติดหน่อยสปมือเนาะสูงสุด
มันบ่มีกันนะ
เชื่อมือปู เออมาหาหน่วยหนึ่งนี่ บ่หน่วยบักใหญ่นะ ลายอยู่นะ เอาหน่อยเดียวนะ
มันสุกไปยัง
เอามาปลูกหน่อยเดียวเนาะ
ตอนนี้ก็มาพ้ออีกควายหนึ่งเราก็สิขุด
นี่มันต้องกินคู่บ่
เห็นแล้ว
เห็นบ่
อืม
หาแล้ว
อืม
หรือมัน จะได้บ่ โอ้ยเราเปิดอะ นี่เนาะ เอาสิขุดอีกข้างล่างนี่เนาะมันมีถ้วยหนึ่ง เอาเลย
ไอ้สัตว์ ออกวะ
เอาเลยเนาะ
เห็นบ่นะ ว่าไปเรื่อยๆ บ่เห็น ตอนนี้ก็มาพอค่อยสิลอยอีก อยู่ห่ม
ขุดอยู่ผม ไปในวงสาวขุดอยู่เสร็จแล้วขุดแถวแคมเสร็จแล้วก็มันแดดเนาะ แดดอยู่บ่
ขุด
แต่บัวสิได้จีรอหรือบ่จะได้สินี่นี่ได้ จีรอปีกซับตีน
ไม่ใช่
นี่ มีคนจีรอ
เพื่อสิขุดได้แต่ละโตบ่แม่นของง่ายเนาะ ควายหนึ่งโคตรลึก
ตอนนี้ทีมงานก็เห็นควายจิหลอเนาะก็ขุดจิหลอต่อตอนนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นยนต์ <laughs> ยังบ่ได้ออกแต่ป่า <laughs> พอจิหลอสงสัยสิได้ตกยนต์บ่จ้ามื้อนี้ อืม อืม อืมพอควายจิหลอเนาะ จิหลอก็มีแต่ปีก
โอ้โหที่เราบ่เนี่ยบ่
เออ ปีกบ่นะ นี่ปีกเนาะนี่
ที่บ่ที่เราบ่
อืม โถพายธง เบิ่งใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่า พายธง มันลำบากทำได้เนาะมาหากิน
ของอยู่ทางนาเลยนี่
ของอยู่ทางหน้าเนาะธงอยู่ทางหลัง
สำหรับคลิปคุดจิล้อก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมไปติดตามตอน แสดงกับแม่สิหาลูกใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย